ในห้องนั่งเล่นที่อบอุ่น มีถุงเท้าสีสันสดใสกระจายอยู่ทั่วสถานที่ แมวตัวหนึ่งกำลังนั่งมองด้วยสายตา ที่เต็มไปด้วยความสงสัย มันดูเล่นซนและมีบุคลิกที่ขี้เล่น เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเจ้าของบ้านพบว่าถุงเท้าของพวกเขาหายไปทุกวัน ไม่ว่าจะหาที่ไหนก็ไม่เจอ เจ้าของบ้านเริ่มสืบสวนหาสาเหตุการหายไปของถุงเท้าเหล่านี้ พวกเขาเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีผู้ที่แอบเข้ามาขโมย หรืออาจเป็นเพียงแค่การเล่นซนของสัตว์เลี้ยงของบ้าน เจ้าของบ้านตัดสินใจเรียกนักสืบผู้เชี่ยวชาญมาช่วยในการสืบสวน นักสืบตรงพลังมีแมกนิไฟในมือ และเริ่มตรวจสอบถุงเท้ากระจายอยู่ในห้องนั่งเล่น นักสืบเริ่มตั้งคำถามต่างๆ และสังเกตเห็นรายละเอียดที่ไม่ปกติ เขาสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ ที่ไม่ใช่ของมนุษย์ และขนสัตว์ที่กระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆ นักสืบเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นสัตว์เลี้ยงที่เล่นซน แต่ยังไม่แน่ใจ นักสืบและเจ้าของบ้านเริ่มติดตามการเคลื่อนไหวของแมวตัวแสบ สังเกตเห็นว่ามันมักจะแอบซ่อนถุงเท้าในที่ต่างๆ ในบ้าน มันมีท่าทางที่แสนจะซน และดูเหมือนจะรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ทุกวัน แมวตัวแสบจะหยิบถุงเท้ามาเล่น และซ่อนมันในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด นักสืบได้รู้แล้วว่าผู้ร้ายตัวจริง คือแมวตัวแสบ และเจ้าของบ้านก็หัวเราะเมื่อเห็นว่าคดีถุงเท้าหาย เป็นเพียงแค่การเล่นซนของสัตว์เลี้ยง
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป